สวัสดีครับ เจอกับ Loongder Rider อีกแล้วนะครับ วันนี้วันนี้มีโอกาสได้ออกทริปกับ บี เอ็ม ดับเบิลยู จี เอส ด้วยกันนะครับ ในกลุ่มเราก็จะมี จี เอส หนึ่งพันสองร้อย จี เอส หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ แล้วก็จะมี จี เอส แปดร้อย อยู่ด้วยนะครับ ออกทริปงวดนี้ก็ประมาณ เก้า คันครับ เวลาออกทริปได้หลายคันแบบนี้ กลุ่มเราจะใช้ระบบการสื่อสารแบบบลูทูธนะครับ เพื่อแต่ละคันจะได้สื่อสารถึงกันได้ครับ เวลาออกทริปในชุมชนเยอะๆเนี่ยเราก็จะทริปแบบเป็นระเบียบครับ เพราะว่าเพื่อไม่ให้เกิดการลาม่าครับ ยิ่งช่วงนี้มีการลาม่ากันบ่อยมากครับ ออกทริปหลายๆคัน ทริปนี้จะเป็นทริปเลาะริมแม่น้ำโขงนะครับ เมื่อคืนเรานอนที่อำเภอบึงกาฬนะครับ ตอนนี้เราเดินทาง ถนนเลียบแม่น้ำโขงไปทางจังหวัดหนองคายครับ เข้าอำเภออะไรบ้างผมก็จำไม่ได้ครับ เพราะว่าเส้นทางนี้ผมก็เพิ่งมาครั้งแรกครับ ตอนนี้ก็มาถึงร้านอาหารครับ หาที่จอดพักกินข้าวกันก่อนครับ เพิ่มพลังครับ ก่อนที่จะออกเดินทางต่อ
นี่คุณจอดกับผมอยู่ตรงที่ขายที่ดิน จอดนี่เลย
อากาศร้อนๆก็หาที่นั่งพัก หาที่นั่งพักกินข้าวดื่มน้ำเย็นๆก่อนครับ ค่อยเดินทางต่อ
ไปไหน ผมจะจอดตรงนี้นี่จอดต่อหน้าการ เอาแบบนี้เลย
หลังจากกินข้าวเสร็จ ก็เดินทางกันต่อครับ เส้นทางนี้ผมเพิ่งออกทริปกับกลุ่มมาครั้งแรกครับ ผมไม่เคยมาเส้นทางนี้เลย ส่วนมากผมจะออกทริปคันเดียวครับ ทริปนี้มีพรรคพวกชวนก็เห็นน่าสนุกดีครับ เห็นน่าสนุกดีเลยครับ ก็เลยมาก็เลยมาเลาะริมโขงด้วยกันครับ มาเลาะริมโขงกับกลุ่มใหญ่เลยครับ พอถึงบางช่วงนะฮะเราก็เล่นกล้องเล่นอะไรกันหน่อย ตอนนี้ผมก็ ใช้บลูทูธบอกเพื่อนๆทุกคันนะว่าผมขอแซงซ้ายขึ้นไปก่อน เพื่อไปทำคลิปครับ ตอนนี้ก็อยู่หัวขบวนแล้วครับ ก็ให้ทุกคนแซงขวาไปครับ ก็ได้ภาพสวยๆอย่างที่เห็นมานี่แหละครับ เป็นการถ่าย วิวสวยๆถ่ายการออกทริปสวยๆครับ เป็นการออกทริปสวยๆครับ เราออกทริปกันหลายๆคันนี้เราจะ เราจะขี่กันแบบ ไม่หวือหวาขี่กันแบบไม่เป็นเราจะไม่ไปแบบเป็นหน้ากระดานกันนะครับเราจะไปแบบเป็น เรียงแถวกันครับ เราจะไปแบบตามตูดกันครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ตูดสุดครับ เพราะว่าผม ขอถ่ายคลิปก็เลยบอกทีมงานว่าผมขอปิดท้ายด้วยการผมผมขอปิดท้ายเป็นคันสุดท้ายครับ ตอนนี้ก็เข้าอำเภอผมจำไม่ได้ว่าอำเภออะไร ตอนนี้ก็เข้าเขตชุมชนมาแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ใช้บลูทูธติดต่อสื่อสารกันค่ะเพราะว่ามันจะตามกันแทบไม่ทัน เพราะว่าเจอรถเจออะไรแล้วก็ค่อยๆไป เดี๋ยวผมจะให้ฟังเสียง เราสนทนาทางบลูทูธกันนะจะได้ยินแต่เสียงผมนะ เสียงที่เราคุยกันจะไม่ได้ยิน
ไม่ ไม่ออกความคิดเห็นครับ ไม่ออกความคิดเห็น อ่ารถเก๋งผ่านแยกมาแล้ว ไม่พ้นไม่พ้นไม่พ้นไม่หมดเหลือผมคันสุดท้ายกับ บี เอ็ม ครับ อ่าอ่า
ทีมงานที่เดินทางไปก่อนก็ ชะลอรอกันครับ พอพ้นไฟแดงนะผมก็ตามมาผมก็ตามเพื่อนทันนะครับ เพราะว่ากลุ่มที่ออกไปก่อนที่ไม่ติดไฟแดงก็ต้องชะลอ ชะลอชะลอรอกันครับต้องชะลอรอกันแล้วก็วอ แล้วก็คุยกันทางบลูทูธครับ กลุ่มที่ผ่านไปก่อนก็ชะลอรถแล้วก็คุยกันทางบลูทูธครับว่าไปรอกันที่ไหนรอกันที่ตรงไหน ช้าๆ พอเข้าเขตชุมชนนี้แล้วก็ขับแบบถูกกฎจราจรครับ เพราะว่าทุกวันนี้มันมีลาม่ากันเยอะครับมีลาม่ากันเยอะ
รถเก๋งยังไม่เห็นนะ อ่ามีใครจะจอดรอไหมคันหนึ่ง
ตอนนี้ เข้าตัวจังหวัดหนองคายแล้วครับ ตอนนี้เลี้ยวขวาลงไปจะไปแถว
ยังไม่เห็นเลย
ริมโขงกันครับ ตอนนี้แล้วเลี้ยวขวาเข้าซอยจะไปแถวริมโขงกันครับ ก็เรียงตามลำดับ ก็ต้องขับ ก็ต้องขับ เข้าในซอยเล็กๆก็ต้องขับตามกฎจราจร ค่อยๆไปครับ เพื่อไม่ให้เกิดความเดือดร้อน เพื่อไม่ให้เกิดความเดือดร้อนแก่ผู้ใช้รถใช้ถนนด้วยกันครับ สำหรับคลิปขี่รถเลาะริมโขงก็คงไว้แค่นี้นะครับขอบคุณ เอฟ ซี ขอบคุณสมาชิกของ Loongder ด้วยนะครับที่ให้กำลังตลอด ที่ให้กำลังใจตลอดมาถ้าชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ Loongder ด้วยนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับขอบคุณครับสำหรับคลิปนี้ไว้แค่นี้ครับผมสวัสดีครับเจอกันคลิปเจอกันคลิปหน้าครับ